มึงมันตักชีสกินเลยอะ
โคตรทุเรศเลยอ่ะกูบอกจากใจจริงๆกูไม่เคยทำงี้ในร้าน กูเพิ่งเคยเห็นในครั้งแรกเลยนะ
กูเอาเลยนะ
งับงับ ยำมี และนี่
และนี่ก็คือ
และนี่ความรู้สึก
ส่งมาเลย
และนี่ความรู้สึกของคุณ ในเวลากินพิซซ่า
เฮ้ยเฮ้ย
แบ่งครึ่งกันไป
เฮ้ยเอ้ยมันเดี๋ยว
นี่เป็นพิซซ่า อร่อย น่าทานนะนี่คนนี้เด็ดนะเด็ดครับกับกระปุกชีสอันนี้
แต่นี้พิซซ่ามันขี้งกบอกว่า
โคตรโหดนะใส่ให้เขาหน่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้พิซซ่ามันขี้งก
เดี๋ยวมันหกนะจ๊ะ
ไม่โห
เอาอีกไหม
เอาอีก
มึงเอาไปวางถาดนู้นแล้วกู
เยอะๆเออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สมัยนี้พิซซ่ามันได้น้อยขนาดนี้เลยเหรอวะ
เอาเราสั่งถาดเล็ก
ไม่ไม่ไม่
มันน้อยเกินเหรอ
งับ ยำยัมมี่
ยำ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 
delicious
กูสั่งถาด8 ชิ้นก็ไม่ได้น้อยขนาดนี้
delicious
เอาแต่มันถาดใหญ่
ก็นึกว่ามันจะใหญ่ๆ
ไม่มันควรใหญ่กว่านี้
โอ้
โอ้ย ด่าตัวเองก็เป็นนะ
เออ
อะไร
มานั่งกินพิซซ่า
กินก่อนจ๊อบ
ถ่ายคลิปเลยถ่ายคลิปตอนกิน
บรรยากาศภายในร้าน
เก็บหน่อย